ศาลปู่ขาวนี่ความเป็นมาเพิ่นจั่งใดเพิ่นจึงได้มาตั้งศาลอยู่นี่ครับ
คือศาลปู่ขาวเนี่ยพ่อก็มาอยู่นี่ตั้งแต่วัดบ่ทันมีเนาะ
ครับ ครับ
แถวนี้ยังเป็นป่าล่ะบ่มีไผหานเข้ามาดอกครับ
อืม
ผู้ใดมาหาเห็ดหาหยังก็เฮ็ดให้คนเห็น
อืม
แต่ก่อนมันก็เล็กๆน้อยๆ
ครับ
ออกมาตายกันก็มาถมมาฝังเอาเนาะแต่ก่อนเนาะ
โอ้
สมัยก่อน
ครับ สิมีคนมาฝังอยู่นี่หลาย
ที่นี่มันมีพระเพิ่นธุดงค์มา
อืม
เพิ่นบอกว่าเพิ่นอยู่สมุทรปราการ
ครับ
แถวบ้านเพิ่นเนี่ยเพิ่นเคารพนับถือปู่ขาว
อืม
ที่นี่ปู่ขาวเนี่ยไปอยู่นำญาติพี่น้องเพิ่นเขาสักการะบูชาไว้
ครับ
เพิ่นก็เลยว่าโอ้ยให้โชคให้หยังคนดี
อืม
ที่นี่เพิ่นก็เลยมาตั้งหลักตั้งฐานมาสร้างศาลาใหญ่ขึ้นนี่ครับ
โอ้ สร้างศาลาอยู่ข้างหลังเนาะ
พอดีมันมีเหตุจำเป็นเนาะชาวบ้านบ่เข้าใจกัน
ครับ อืม
เพิ่นก็จังได้โยกย้ายหนีไปเพิ่นมาอยู่นี่
ครับ
เพิ่นขออัญเชิญปู่ขาวเนี่ยรถเพิ่นเอารถเชิญมานี่รถตั้งเกือบเป็น10
อืม
คัน
โอ้ รถเชิญปู่ขาวมา
ครับมีตั้งแต่ระดับพี่น้องเพิ่นเป็นนายทหารมาเด้ครับ
ครับ
นี่ล่ะเพิ่นมาเฮ็ดไว้
อืม
เชิญมาอยู่นี่ ที่นี่เพิ่นก็เลยมาอยู่ได้มาอยู่นี่ครับ
ครับ
บ้านนี้พี่น้องเพิ่นก็ เชิญมาอยู่แล้วกลับไปบ้านไปหยังเพิ่นก็ไปเข้าฝันเขา
อืมๆๆ
เขาก็ถือเลขถือหวยจนเขาได้เป็นล้านกว่าก็มีครับ
ครับ
ปีนั้นเขาได้ล้านตะเลิดเขามาจัดเสียงอีสานคณะใหญ่น่ะนะ
อืม อืมๆ
มาล่องเล่นอยู่นี่ล่ะ
เอาเสียงอีสานมาเล่นนี่เลย
มาเล่นเลยครับบ่ได้เก็บบาทเพิ่นคือเพิ่นสิ้จ้างมาให้เบิ่งฟรี
โอ้เล่นตรงนี้เลย โอ ครับ
ที่นี่ผู้เพิ่นที่มาเฮ็ดมาสร้างผู้เพิ่นบวชมา
ครับ
ก็มาอ้อนวอนปู่ขาวก็บังเอิญนิมิตญาติพี่น้องอยู่ไสเพิ่นก็มาซอยเราเฮ็ดศาลาใหญ่นี่ครับ
อืม โอ้ ครับ
เฮ็ดอยู่6 เดือนครับนี่ศาลาหลังนี้บ่แม่นน้อยๆบาทเด้
ศาลาข้างหลังนี่
ข้างในนี่ใหญ่ครับ
โอ้ ศาลาใหญ่ข้างในครับผม
ก็มีแต่ระดับคนใหญ่ๆมาทำพิธียกซอฟ้าให้เพิ่น
ครับ
ที่นี่หลังนั้นมาแล้วว่าสิมาสร้างโบสถ์สร้างเมรุ
อืม
ก็พอดีมันมีความบังเอิญคือว่านั่นเนาะ
ครับ
ชาวบ้านบางคนก็ คิด กับเราบ่ดีแน่
อืม
ก็หาว่าเราสิกินเงินกินทองแม่นบ่
อืม
เราก็เลยบอกว่า คันเราสิสร้างโบสถ์เนี่ยเราบ่ได้เอาเงินชาวบ้านแม้แต่บาทเดียว
ครับ
เอ่ยปากไปกับพี่น้องเพิ่นเอามา
อืม
เพิ่นบ่ให้ชาวบ้านยากแต่ว่าชาวบ้านบ่เข้าใจเรา
อืม
เงินทองแม่นสิได้ส่วนโตเรามาก็สิคิดว่าอยากถืออยากของอะนะ
อืม
เรื่องของเรื่อง
ครับ
ญาติพี่น้องเพิ่นก็เลยมา
อืม
นิมนต์เอาเรากลับคืน
โอ
เดี๋ยว้นี้เราก็ไปดังอยู่บ้านเรานะ
แถวภาคใต้
เพิ่นสิสร้างมันในนิมิตคำฝันปู่ขาวเนี่ย
อืม
ให้เพิ่นห่มเหลียงแล้วให้เพิ่นหาสร้างให้ได้เก้าวัดเด้อ
อืม
สร้างศาลาหรือว่าสร้างโบสถ์สร้างเมรุนี่นะ
ครับ
ก็บังเอิญครับอยู่บ้านประโดะนี่ก็ หลวงปู่ขาวนิมิตเราเราก็ไปสร้างเมรุให้เขาก็จนแล้ว
อืม
บัดนี้อยู่นี่เราก็ก่อขึ้นเราก็เฮ็ดได้ให้ไว้
ครับ
หลังหันเราสิเฮ็ดประตูโขง กับสิสร้างโบสถ์ล่ะครับ
อืม
พอดีชาวบ้านบ่เข้าใจเราก็ตัดสินใจ
ครับ
กลับบ้านเก่าเรา
อืม
ที่นี่ก็จังได้มีผู้ใหม่มาอยู่นี่ล่ะครับ
ครับ
บัดนี้อยู่ไปอยู่มาก็บ่มีคนหัวซาบ่มีคน ฮู้ประวัติของเราเนาะ
ครับ
เพิ่นก็สิบ่ได้กินได้อยากหรือจั่งใดแต่ก่อนมันสิบ่มีหยัง
อืม
สิศาลว่างเปล่า
ปู่ขาวนี่แต่ก่อนศาลว่างเปล่าเฮ็ดจั่งใดจึงได้ศาลใหญ่ขนาดนี้ครับเนี่ย
ที่นี่ ป้าที่นี่มีลูกหลานในบ้าน
อืม
หลานของเสี่ยเล่อีกไปเข้าฝันเขาอยู่กรุงเทพ
อ๋อไปเข้าฝันอยู่กรุงเทพ
ว่าหมู่เห็นหมู่ในบ้านเนี่ยแล่นหาเลขหาเบอร์แล่นกายเดิกดื่นปานใดก็กายเพิ่น
อืม
ไปเข้าฝันเขาเขาก็เลยขึ้นมา
ครับ
หรือว่ามันสิไปด้วยความบังเอิญบ่
ครับ
เขาก็เลยมาเขาว่ามา ไปให้จานแมวนี่พาไป ทำพิธีขอเพิ่นเบิ่ง
อืม
มาของวดแรกก็เข้าเลยครับ
ครับ
แต่ว่าเอาบ่เป็น
อืม
งวดมันออก116นะ
ครับ
เพิ่นให้115ครับ
อืม
บาดนี้ก็หลังนั้นมาก็ถือว่า
มันขึ้นแต้มหนึ่ง
มันขึ้นแต้มหนึ่งเพิ่นก็บอกอยู่แล้วว่าสิลองใจหมู่มึงเบิ่ง
ครับ ครับ
ที่นี่เพิ่นก็ว่าอย่าไปไสมาไสเด้อคันอยากได้ก็มาหาเพิ่น
อืม ครับ
เพิ่นสิมา ซอยเหลือวัดวาอารามให้รุ่งเรืองเพิ่นว่าซั่น
อืม ครับ
ซอยลูกเต้าเหล่าหลานไปทำมาหากินอยู่ไสก็สร้าง
อืม
ลีตนสินำซอย
ครับ
เพิ่นเป็นคนเมตตาคนสงสารคน
อืม
แต่ว่า มายุคนี้หรือว่าในเดี๋ยวนี้ล่ะอาจเพิ่นสิจิตวิญญาณของเพิ่นสิล่องลอยออกหาซอยเหลือเขาคนบ่พอว่า
ครับ
บัดจังหวัดใดอำเภอใดก็ฝันเกี่ยว นี่มื้อวานก็มีคนอยู่ลำปาง
อืม
เขาจุดธูปอยู่บ้านเขา
ครับ
ก็อ้อนวอนว่าให้ได้นิมิตคำฝันเขา
อืม
เขาก็บอกว่าเห็นคนห่มขาวถือขาวไปหาเขากามือเคลื่อนกันนิมิตความฝันพอเนาะ
ครับ
ก็ว่าได้ออกมานี่ล่ะมาพ้อปู่ขาวเพิ่นนั่ง
อืมปู่ขาว
พ่อก็เลย
ครับ
จานแมวนี่ล่ะได้ถามว่าเฮ็ดหยังเนาะคือเสียงดังเนี่ยตาเล่
อืม
แต่ว่า ตัวเลขบ้านเลขที่บ่ทันให้ฮู้
อืม
บ่ทันแล้ว
ครับ
ก็ได้ใส่ได้ยินว่าเขาสิมาจัดโต๊ะเลี้ยง
อืม
บริวารทั้งหลาย
ครับ
ถ้ารอเบิ่งเด้อเพิ่นว่าซั่น
ครับ เพิ่นสิมาวันที่เท่าใดพอรู้บ่ครับ มาจัด
ก็ เพิ่นเว้าเมื่อคืนดึกๆเพิ่นว่าเพิ่นสิมาออกจากพุ่นมาวันศุกร์ยามแลง
งานอยู่หม้องนี้ อ๋อ
มาฮอดนี่ก็สิประมาณวัน
วันเสาร์
เสาร์เพิ่นก็สิได้ไปจัดหาแล่นหาของอะนะครับ
ครับ ครับ
บัดนี้คือสิเป็นก็สิเป็นอาจสิเป็นวันอาทิตย์บ่ยามเช้าเพิ่นว่าซั่นนะ
อืมครับ
ให้เพิ่นมาฮอดก่อนเพิ่นจั่งสิ
จั่งค่อยได้คุยกันเนาะ
สิคุยกันตกลงกันได้
ครับ
เพิ่นก็สิประสานกับพวก
อืม
เขา
ครับ รถแห่นี่เพิ่นสิเอาแบบเจ๋งๆมาเลยบ่
เพิ่นก็ว่าอันดับหนึ่งครับ
อันดับหนึ่งเลย
มาจากขอนแก่น
โอ้
ก็ว่าเขามีชื่อเสียงเติบล่ะเนาะแถวนั้นเขาก็ว่านี่ก็
อืม สิเอารถแห่หรือสิเอากลองยาวครับ
เพิ่นบ่ทันรู้ครับเพิ่นก็ว่ามาปรึกษาพี่น้องก่อน
อืม อืม ระหว่างรถแห่กับกลองยาวเนาะ
ครับบัดนี้เพิ่นก็มีหลายๆอย่างเพิ่นก็ว่าสิเฮ็ด
ครับ
ต้นผ้าป่ามาจากพุ่นเพิ่นก็สิมาตั้งไว้ใน
อืม อืม
กองทุน
ครับ
พี่น้องผู้ใดอยากทำบุญสมทบเพิ่น
อืม
ก็คนละ5ละ10ก็แล้วแต่
ครับ
พอได้ซอยเข้าวัดเข้าว่าค่าน้ำค่าไฟเพิ่นเนาะ
ครับผม
มันสิได้น้อยได้หลาย 20,000 30,000 ก็มอบให้อาจารย์เพิ่น
อืม
เพิ่นสิเฮ็ดหยังก็แล้วแต่เพิ่นน่ะนะ
ครับ
ในที่นี้เพิ่นก็บอกว่าสิให้พี่น้อง ออกมาซอยทำบุญนำกันก็ได้
อืม ช่วยเฮ็ดบุญนำกัน
มาใส่บาตร
คือประมาณวันเสาร์วันอาทิตย์นี่แหละเนาะสิถึงนี่แหละเออ
นี่ล่ะครับ คือสิเป็นตัวนี้
ครับ สิฮอดสิถึงนี่แหละ
ครับ
อืม
กะที่นี่ ให้เพิ่นขึ้นมาฮอดแล้วก็จั่งสิรู้รายละเอียดเนาะ
ครับผม
พี่น้องก็อยากรู้อยากเห็น
อืม
อยู่ใกล้ไปมาง่ายก็ให้มาเบิ่งนำกันเด้อเพิ่นสิมีอาหารมาเลี้ยงพี่น้องเต็มที่เลย
ครับ ในวัน ที่
คือสิเป็นบ่เสาร์กับอาทิตย์ครับ
วันเสาร์อาทิตย์ บ่เสาร์ก็อาทิตย์
ถ้าอาทิตย์นี่ก็สิเป็นช่วงเช้า
ครับ
เพิ่นบอกว่าเพิ่นสิปรึกษากันอีกอย่างหนึ่งเพิ่นสิตั้งต้นแห่มาจาก
อืม
หญ้าปูปากทางเขาหรือสิเอาจากสี่แยกกลางบ้านออกมา
อืม โอ้ย ถ้ามีกลองยาวคงสิม่วนคักเนาะ
ครับแม่นกองยาวขนาดใหญ่เขา
ใหญ่นี่ม่วนคักแหล้ว
ตีสด
ตีสดเล่นสดกลองยาวตึงต่ำตึมต่ำ
ตีสดล่ำสด
โอ
เพิ่นวาง้สั้น
ย ม่วนคักแหล้ว
ครับ
อืม
ก็คือในนิมิตคำฝันพอมื้อคืนนี่ก็คือสิบ่ทันมีเนาะ
เนาะ ครับ มีตัวเลขบ่ครับพ่อ ครับ
เพิ่นบ่ทันให้เห็น
ครับ
แต่ว่าคืนแรกคืนที่หลังจากหวยออกก็คือที่พอ
อืม เว้าโทรศัพท์เนาะ
แนะนำแนวฝันให้ไปนั่นน่ะ
ครับ
เด้อ
อืม
ที่นี่แต่มาเมื่อคืน
อืม
เลข2112เนี่ย
ครับ
เพิ่นก็ว่านั่นตีจงไว้มันเตะออกเลขลาว
อืม
ที่นี่งวดมือแรงนี่คือมือใดมันออกนี่เพิ่นก็ว่าให้ลองเบิ่ง
อืม
เลขลาวก็ได้ผู้ใดมักลาวเพิ่นว่าซั่น
ครับ
ราคาโทรศัพท์เพิ่น
ราคาโทรศัพท์
ครับ
นี่ราคาโทรศัพท์นี่แหละ
แต่เลขใหญ่เนี่ย
ไผจำได้แน่
เลขใหญ่นี่เพิ่นบอกว่าคือสิเป็นอยู่ในบ้านเลขที่
อืม โอ้เลขใหญ่สิ
แต่บ่ทันให้เห็น
ครับ
ครับก็รอถ้าเบิ่งเอา
ครับ
เนาะ
ครับ
คือในแนวคำฝันปู่ขาวเด้อไปนิมิตคำฝันให้พ่อให้จานแมว
ครับ
หรือว่าได้ยินดาเพิ่นบอกย้ำแล้วย้ำอีกว่างวดนี้
อืม ครับ
คือตัวนี้พ่อก็บ่ได้ฮู้ได้เห็นพ่อก็บ่ได้ท้าได้ทายเนาะ
ครับ
คือนิมิตของเพิ่น
อืม
ถ้าจิตวิญญาณของปู่ขาวเพิ่นสิซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานกะเพิ่นบอกว่ากูสิเอาให้เจ้ามือ หัวสัก
สิเอาให้เจ้ามือหัวสักเบิ่ง
ครับแต่ผมเองผมกับบ่หาญเว้าไป
<chuckles> ครับ
เนาะมันเขาสิว่าโหมันคือสิคักแท้ว่าสิว่าอีก
ครับ
ถ้าปู่ว่าจังซั่นพ่อก็ได้แต่ยกมือสาธุคันเอง
ครับ
ให้ซอยเหลือลูกเต้าเล่าหลานให้เพิ่นได้กินได้อยากเบิกพอว่า
ครับ เลขสิเผยก็คือวันบ่วันเสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ
ก็ บ่วันเสาร์กับวันอาทิตย์ตอนเช้าเนาะรอจังหวะเสียเพิ่น
ครับ จะเผย รอจังหวะ
ครับ
เสี่ยเพิ่นเสี่ยเพิ่นได้หลายบ่ครับงวดนี้
เพิ่นบอกว่า คำที่ว่าได้บ่พี่น้องถามมาได้
ครับ อืม
ที่แล้วเขาก็ได้ล้านเนาะ
ได้หลักล้าน
ล้านกว่า
เออครับ
งวดนี้เขาบอกว่าอันซ้ำนั่นเขาได้อยู่ กว่านั่นล่ะแต่สิ่งที่เขาต้องการว่าคันแม่นมันออก2112เนี่ยเขาอาศัยว่าเอาสอบปุ๋ยไปใส่เอาเลย
อ๋อ อืม สอบปุ๋ยใส่เลยอืม
เขาอาศัยว่าจะไม่เฮ็ดกำแพงให้มันแล้วเรียบร้อยครับ
อ๋อ
แต่นี่เพิ่นก็บอกว่าเลขมันดังแฮง
อืม
มันสิกินกันแต้มหนึ่งได้ลูกเนี่ยล่ะเพิ่นก็มาตัดสินใจให้คืนสุดท้ายเนาะวันที่
อืม ครับ
15แต่พี่น้องก็เลยเหรียญตอนนั้นหนักไปซะละ
อืมเอา21หนักไป
เอา21หนักแฮงครับ
บอกว่า 31วันที่15แต่อาจารย์ก็เขียนให้อยู่ได้เป็นเลข5เป็น
ครับ กับ
ผู้บางคนเบิ่งเป็น6ผู้บางคนเบิ่งเป็น0ผมก็ในคลิปผมนี่ว่าเป็น0เด้
แม่นเพิ่นว่าแล้ว
ครับ ครับ
มันเป็นหกไปไม่ได้นะอาจารย์แมว
อืมๆๆ
ที่บ้านผมก็ไม่เคยเห็นหรอกหกอะไรจะหางนิดเดียว
วงกลมปิดๆเออ
ใครเขาดูเขาก็บอกว่าเป็นศูนย์
ครับ
ที่เพิ่นไปนิมิตคำขวัญบ่มื้อคืนก็คือที่จังพ่อเว้าให้ฟังนั่นเด้อ
ครับ ครับ ครับผม
เพิ่นก็บอกว่าให้รอเสียเขา
ครับ
งวดนี้เฮ็ดบ้านเลขที่อย่างดี
อืม
สิไว้ให้เสียเขามาเปิดไว้ผู้ใดมาสิได้ฮู้เพิ่นว่าจั่งซั้น
ครับ
ครับก็มีหยังก็ยังคอย
อืม
ติดตามกันไปเนาะ
ครับผม
ตัวนี้พ่อก็ให้แนวนิมิตคำฝันเด้
อืม
ก็เว้าตามเพิ่นไปนิมิต
อืม
แต่ว่าตัวเลขตัวเบอร์ตัวนี้พ่อก็ยังบ่ทันฮู้
ครับ
รอตาน้ำปูขาวท่านเอง
ครับ
เด้อ
ครับ
พี่น้องอยู่ไสก็รอถ้าเบิ่งติดตามเอา
อะก็คือเลข โทรศัพท์นี่ก็คือบอก FC เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
ก็คือ61
6 61 ราคาเพิ่นให้พ่อไปซื้อโทรศัพท์
ครับ ราคาโทรศัพท์ 61 บาท
แต่เพิ่นบ่ได้บอกว่าเป็นเลขเป็นหวยเนาะ
ครับ
พ่อเองก็เลยได้เว้าออกไปว่าก็ลองเบิ่งเลขลาวเบิ่งหรือเพิ่นสิให้ลาวบ่
ครับ
ก็ หรือว่าบ่พออกพอใจกันเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าน้ำใจเพิ่นเนาะ
ครับ
เพิ่นได้โอนเงินเข้ามาให้เนาะ
ครับ
ให้อาจารย์แมว
ทางที่ผมถ่ายในบัญชีหมู่ว่านเนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
กะอวยพรให้เพิ่นเนาะอาจารย์เนาะให้ปู่ขาว
ครับที่นี่ก็
FC ขึ้นเบิ่งเทิงๆนะครับคุณผู้ชม ว่าบางคนก็อยากเห็นปู่ขาวว่าเป็นจังไดโอ้นี่อ่ะ นี่ โอ้เหนียวอีหลีครับติดโลมเหรอครับผม
ต้องขึ้นมาช่องนี้
ติดโลมเหรอเด้อบัดเทื่อนี้โอ้ย โอ้ยเละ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 โอ้ยเหนียวเหนียว
ขึ้นมาทาง
โอ้ยมื่นบัดเทื่อนี้ครับ
มือไหน
อ่ะนี่แหละนี่คือปูขาวนะครับ
นี่ก็คือสิเป็น
ปูขาวเดี๋ยว สิพาอาจารย์สิพาขอพร ขอพรเนาะ สาธุสาธุสาธุ
ปู่ขาวเด้อ ทีนี้ก็ขอให้บุญญาบารมี
ครับ
ของหลวงปู่ขาวก็ดีหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ในสถานที่ที่นี่ก็ดีเนาะ
ครับ
ให้นำไปปกปักรักษาคุ้มครองลูกเต้าเหล่าหลานอยู่ต่างถิ่นต่างจังหวัดนั่นล่ะ
สาธุสาธุ
อยู่ทั่วประเทศเนาะบ่ว่าแต่สิอยู่ไสก็ดี
ครับ ครับ
บุญบารมี จิตวิญญาณของปู่ขาวนำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลาน เพิ่นได้มาบริจาคมาให้กินให้อยากหรือว่าสิ เฮ็ดบ้านเฮ็ดหิ่งเฮ็ดหอให้นำ
ครับ
ก็ขอให้ปู่ขาวนำไปซอยเหลือลูกเต้าเหล่าหลานเด้อบัดนี้
ครับ
ให้เพิ่นหายเคราะห์หายโศกหายโรคหายภัยหายเสนียดจังไร เอาแต่สิ่งใดที่มันดีๆเข้ามาอยู่
สาธุสาธุ ทุกคนพิมพ์สาธุนะครับ
ให้เจริญเจริญทำมาค้าขายก็อย่าให้ขาดให้เขินได้ทั้งด้านทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
ปู่ขาวนำคุ้มครองเพิ่นให้ไหลมาเทมาทางด้านทรัพย์สินเงินทอง
ครับ
มีเงินแสนก็ขอให้มีหลายๆล้านต่อไปเด้อมันเอาให้เจริญเจริญสา
สาธุสาธุสาธุ
ธุสาธุสาธุ
สาธุสาธุนะครับคุณผู้ชม FC นะครับพิมพ์สาธุสาธุกันนะครับพิมพ์กันเข้ามาเยอะๆนะครับนี่คือศาลปูขาวนะครับแล้วก็มีองค์ปูขาว
ปู่ขาว
อยู่ข้างในนะครับเพิ่นบอกว่าตอนนั้นนะครับก็คือ
เพิ่น สิมักอยู่ผู้เดียว
เพิ่นถือ
เพิ่นสิมักอยู่ผู้เดียว
หวยถือเลขกันหลายนะครับ
ครับ
จนได้จ้างเสียงอีสานมาเล่นอยู่หม่องนี้
มาเล่นฟรี
มาเล่นให้พี่น้องได้เบิ่งฟรี
ครับ
บัดทีนี้ก็เสียเล่ก็สิได้นำกองยาวหรือว่ารถแห่อีหยังก็
ฐานะใหญ่ล่ะ
กองยาวคณะใหญ่ดังที่สุดว่าซั่น
ดังที่สุดในเขตอีสานว่ะ
ในเขตอีสานนะครับ เพิ่นก็ได้หลายบาทอยู่เนาะเสียเล่นะครับคุณผู้ชมก็ขอบคุณสำหรับคุณผู้ชมนะครับที่พิมพ์สาธุสาธุกันเข้ามาฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับทางช่อง
เพิ่นได้หลาย
YouTube แล้วก็ทางเพจนะฮะ Khon Surin TV นะครับ
ฮัลโหล
สำหรับมื้อนี้ก็ขอให้ FC ผมขอให้คุณผู้ชมนะครับสุขภาพแข็งแรงนะครับ
ครับผมกำลังทำธุระอยู่
ร่ำรวยร่ำรวยสาธุสาธุสาธุ
เหลือนั่นสิ
ครับ
เดตะแขนออกมาอยู่
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นติดอยู่นี่ออกไปไสมาไสบ่ได้
อืม
แต่ว่าเมื่อเสียเล่มาทำพิธี
ครับ
จะได้บอกเพิ่นเก็บดอกไม้ไปนิมนต์เจ้าอาวาสมาสวดถอนให้เขา
มาสวดถอนให้เพิ่นโอ้ เพิ่นสิอยู่เทิงต้นไม้พุ่นกลางๆพุ่นบ่ครับ
ไม่อยู่นี่ล่ะ
โอ้อยู่บนกกงาเข้านี่
เพิ่นสิเฮ็ดเป็น
ฝันนิมิตฝันเห็นเท่าใดก็เห็นแต่เพิ่นนั่งอยู่ตรงนี้
ช่อง เห็นแต่อยู่หั่น
โอ้ครับ
เปิดประตูออกมาอยู่หั่น
สวัสดีครับผมแฟนช่อง YouTube Khon Surin TV นะครับ กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับ ต้องกดติดตามไว้ก่อน กดตรงสีแดงๆเลยครับ เพื่อบ่ให้พลาดข่าวสาร อีกนิดนึงกดรูปกระดิ่งให้น้ำแน่ครับ รูปกระดิ่งกิ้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 งกดน้ำครับ ลงคลิปย่ำใดทันสิบ่พลาดคลิป แล้วก็สิบ่พลาดข่าวสารในช่อง YouTube Khon Surin TV ครับผมก็ขอบคุณหลายๆสำหรับผู้ที่กดครับผม ขอบคุณ